ช่องนี้เพื่อพ่อชนัดดาสิริยงค์สวัสดีค่ะ 111 วันตบแต่งภายในใจวันที่ 83 พลังที่ให้ไม่รู้จบ เราทุกคนนะคะสามารถเปลี่ยนอนาคตหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ แค่เราเริ่มจากการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึก และจากคนที่เคยคิดลบก็กลายมาเป็นคนคิดบวก และลงมือทำด้านดีด้วยพื้นฐานของศีลซื่อสัตย์นั่นก็คือการซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ต่อคนอื่น ต่อประเทศชาติและต่อโลกใบนี้ เพราะถ้าหากคุณขาดข้อนี้คือความซื่อสัตย์คุณจะไม่สามารถไปข้ออื่นได้เลยนะคะ และคุณก็จะต้องรู้จักให้ผู้คนด้วย และบางคนนะคะไม่รู้ว่าการให้คืออะไร ซึ่งการที่คุณแบ่งปันเรื่องราวดีๆ คุณแชร์คลิปดีๆ ก็ถือว่าเป็นการให้แล้วนะคะ คุณยิ้มให้กับคนอื่น ก็ถือว่าเป็นการให้นะคะ แค่คุณพูดถึงเรื่องราวดีๆ ไม่ได้ทำให้ใครต้องเกิดทุกข์ในใจ อันนี้ก็ถือเป็นการให้นะคะ แค่คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองรับฟังเรื่องราวดีๆ ก็ถือว่าคุณให้ตัวเองแล้วนะคะ แค่คุณนอนเร็วตื่นเช้า อันนี้คุณก็ให้ตัวเองอยู่นะคะ บางคนนะคะ แค่คำว่าให้ก็คิดไม่เป็น คิดไม่ได้ คิดแต่จะเอา ซึ่งหัวใจของคนเหล่านี้นะคะมันมีแต่ความขาดแคลน คุณอย่าหวังว่าจะพลิกชีวิตได้ แค่คำว่าให้คุณยังมี limit ของคำว่าให้ ให้แค่นี้ก็พอแหละ โอ๊ยพอละ เยอะไปละ ครูซันไรส์นะคะ ออกมาให้ผู้คนเยอะแยะมากมาย เพราะครูรู้ว่าที่ครูประสบความสำเร็จเร็ว เพราะครูออกมาให้ ครูต้องการให้จักรวาลติดหนี้ครู และครูก็ต้องการรับใช้จักรวาลเพื่อที่จะช่วยคน และครูก็ให้ตัวเองมีความสุขและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา และเวลาคุณเรียนรู้นะคะ คุณจะต้องมีคีย์ให้กับตัวเองที่ว่าคุณสามารถเรียนรู้ได้อีก พัฒนาได้อีก และไม่มีพลังอำนาจใดมาตัดพลังแห่งความสุขของเราได้ หากวันนี้คุณยังไม่เปิดใจให้ตัวเองเรียนรู้ และพัฒนาตัวเอง และไม่ให้กำลังใจตัวเองในระหว่างทางที่คุณเดินไปถึงเป้าหมาย บางทีคุณอาจจะไปไม่ถึงเลยนะคะ บางคนเรื่องที่ควรทำกลับไม่ทำ ยกตัวอย่างเช่นการพัฒนาตัวเอง คุณบอกว่าคุณงง คุณเหนื่อย คุณทำไม่ได้ แต่พอเรื่องคนอื่นทำไมคุณเก่งจังล่ะคะ หากคุณได้มีโอกาสฟังคลิปนี้นะคะ อยากจะบอกกับคุณว่าวันหนึ่งที่คุณเป็นผู้ให้ คุณจะไม่เหน็ด คุณจะไม่เหนื่อย คุณจะรู้สึกว่าหากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของคุณ คุณก็คุ้มแล้ว คุณไม่เสียดายเวลาเลย ที่ได้ออกมาทำอะไรดีๆ ทิ้งไว้ให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ และคุณเองก็ไม่ต้องไปห่วงใคร ว่าเขาเหล่านั้นจะเรียนรู้ไหม จะพัฒนาตัวเองไหม เขาไม่อยากรวยเร็ว เขาไม่อยากพลิกชีวิตมันก็ชีวิตของเขา และถ้าหากวันนี้คุณประสบความสำเร็จแล้ว แต่ถ้าหากคุณไม่นำพาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กแบบต่อเนื่อง ยังไงคุณก็ร่วงได้นะคะ หากคุณไม่มีผลลัพธ์1อาทิตย์ติดต่อกัน แสดงว่าคุณตกโฟลว์แล้วนะคะ ซึ่งการดึงดูดมันไม่ใช่แค่การดึงดูดเพียงอย่างเดียว แต่คุณจะต้องรู้จักปล่อยวางให้เป็น การดึงดูดก็ไม่ใช่แค่คุณคิดดีคิดบวก คุณจะต้องนั่งสมาธิด้วยนะคะ ซึ่งการดึงดูดมันก็ไม่ใช่แค่นั่งสมาธิอย่างเดียว แต่คุณก็จะต้องทำงานที่คุณรักและรวยได้ด้วยนะคะ และสิ่งสำคัญก็คือ คุณอย่าตกหลุมโลภและความซื่อสัตย์จะต้องมีมาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว คุณจะต้องถูกเอาคืนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และยิ่งถ้าคุณเอารัดเอาเปรียบคนอื่น สุขภาพของคุณจะไม่ดี วันนี้คุณให้อะไรตัวเองบ้างหรือยังคะ คุณให้ตัวเองเรียนรู้และพัฒนาตัวเองแบบเต็มศักยภาพแล้วหรือยังคะ คุณรู้ไหมคะ แค่คุณยืนเฉยๆ คุณก็ล้าหลังแล้วนะคะ และคุณอย่าหวังว่าคุณจะพลิกชีวิตได้หากคุณยังนินทาคนอื่นอยู่ คุณอย่าหวังว่าคุณจะพลิกชีวิตได้หากคุณยังคงฟังเรื่องราวลบๆอยู่ คุณอย่าหวังว่าคุณจะพลิกชีวิตได้หากคุณยังด่าทอตัวเอง คร่ำครวญถึงอดีต ร่ำไห้กังวลถึงอนาคตอยู่เลย คุณอย่าหวังว่าคุณจะพลิกชีวิตได้ หากแค่คลิป 111 วัน คุณยังดูไม่จบ คุณยังดูไม่ต่อเนื่อง คุณยังดูข้ามไปข้ามมา คุณไม่ต้องไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ หากแค่การเรียนรู้ คุณยังไม่ให้ตัวเองได้เรียนรู้เลย คุณยังทำให้ตัวเองสม่ำเสมอในการเรียนรู้ไม่ได้เลย บางคนเรียนวันละครึ่งชั่วโมง และเวลาที่เหลือคุณกลับมาคิดลบพูดลบทั้งวัน แล้วคุณจะพลิกชีวิตได้อย่างไรคะ คนสำเร็จเขาไม่เคยเอาตัวเองออกจากสนามแม่เหล็กนะคะ และระหว่างทางในการดำเนินชีวิต หากมีคนเดินออกไปจากชีวิตคุณ คุณก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ให้คุณเชื่อใหม่เลยว่าคนใหม่ที่จะเข้ามา จะเป็นขุนพลฟ้า จะเป็นคนดี จะเป็นคนที่มีคลื่นพลังงานเดียวกันกับคุณ จะเป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี นำพาชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองแน่นอน และในทุกๆวันคุณจะต้องพบเจอเรื่องราวลบๆทุกวัน คุณจะต้องเอาชนะและก้าวข้ามผ่านให้ได้ในทุกๆวัน เชื่อว่าคุณผ่านอะไรในชีวิตมามากมาย กับการแค่เรียนรู้คลิป คงจะไม่ได้ทำให้คุณเสียเวลาในชีวิตมาก แล้ววันนี้คุณจะพลิกชีวิตได้หรือไม่ มันขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจ หากคุณตัดสินใจแล้วมันจะไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งนั้น ช่องนี้เพื่อพ่อชนัดดาสิริยงค์สวัสดีค่ะ